โดยนะครับสำหรับรองนายกอนุทินเนี่ยก็เตรียมพร้อมสามพอ
ครับ
มาใหม่ละสามพอ
ครับ
สามพอคืออะไรกันบ้างสำหรับในช่วงของหลังโควิด สิบเก้า ตรงนี้นะครับก็สำหรับสถานการณ์โควิดของไทยเนี่ยยังทรงตัวอย่างที่นำเสนอไปเมื่อเมื่อกี้นะฮะว่าตัวเลขก็ยังอยู่ที่ สองหมื่น ประมาณนั้นนะครับ
ครับ
เป็นการรองรับสถานการณ์ครับขณะนี้เนี่ยสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยยังทรงตัวติดเชื้อเวลาประมาณ สองหมื่น หลังสงกรานต์ต้องมีการติดตามเฝ้าระวังต่ออีกสองสัปดาห์ครับ ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมพร้อมรองรับการดูแลผู้ติดเชื้อ ซึ่งกลุ่มใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มอาการสีเขียวครับคือไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อยก็สามารถจะดูแลโดยการเป็นระบบแบบผู้ป่วยนอกก็ดีแยกกักตัวที่บ้านก็ดีหรือว่าเจอแจกจบซึ่งตอนนี้ก็มีการประสานกับร้านยาทั่วประเทศ
ครับ
ประมาณสี่ร้อยกำลังจะเข้าไปที่เจ็ดร้อยแห่งแล้วเหมือนกันนะครับซึ่งก็เข้าร่วมโครงการของสปสชครับนอกจากนี้ยังมีการติดต่อเพื่อ Home Isolation ได้เช่นกันครับโดยได้เตรียมพร้อมรองรับสามพอคืออะไรบ้างหนึ่ง
ครับ อืม
เตียงพอ
ครับ
ก็คือได้รับความร่วมมือจากประชาชนที่ติดเชื้อไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยเข้าสู่ระบบการดูแลรักษาที่บ้าน
อืม
ทำให้นะครับผมอัตราครองเตียงสีเหลืองและสีแดงในโรงพยาบาลเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากจังหวัดใดเริ่มมีอัตราครองเตียงสูงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีการขยายเตียงรองรับเพิ่มขึ้นอันนี้คือเตียงพอ
ครับ
พอที่สองครับแน่นอนนะฮะยาพอ รวมทั้งนะครับมียารักษาตามอาการไม่ว่าจะเป็นถ้าอาการเบาๆก็เป็นแก้ไข้หรือว่าแก้เจ็บคอตามอาการก่อนถ้าเพิ่มขึ้นก็จะเป็นยาฟ้าทลายโจรถ้าเพิ่มอีกก็จะเป็นยาต้านไวรัสต่างๆเช่นฟาวิพิราเวียเรมเดซิเวียโมนูพิราเวียหรือว่าแพ็กโลวิดครับซึ่งผู้ป่วยทุกรายไม่จำเป็นต้องได้รับยาต้านไวรัสนะครับไม่ใช่ว่าเป็นโควิดปั๊บต้องขอฟาวิพิราเวียไม่จำเป็น
ครับ ครับ อืม
นะฮะฟ้าทลายโจรสำหรับบางท่านก็หายได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนพอที่สามครับเมื่อกี้เตียงพอยาพอและหมอก็พอ
ครับ
บุคลากรทางการแพทย์พร้อมให้การดูแลรักษาซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าบุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนักมาสองปีกว่าๆแล้วตรงนี้นะครับก็เห็นใจแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยก็ดูแลตัวเองกันด้วยเหมือนกันนะครับ